รู้ได้ก็เพราะว่าจิตนั้นเป็นชื่อของสภาพที่รับอารมณ์และรู้อารมณ์อยู่เสมอ โดยมีเจตสิก52 อย่างที่เข้ามาประกอบกับจิตทำให้จิตนั้นทำงานที่กว้างขวางแล้วใหญ่โต กว้างไกลมากขึ้น จิตเหมือน พื้นน้ำเจตสิกเหมือนสิ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำ จิตเหมือนพื้นดินเจตสิกเหมือนต้นไม้ที่ปลูก ลุกขึ้นเขาเรียกว่าพืชพันธุ์ที่ขึ้นบนพื้นดินเนาะ นี้ธรรมชาติการให้ความหมาย ของความรู้สึกเนี่ย ง่ายๆทางจิตวิทยาเนี่ยให้ความหมาย ผู้หญิงคืออะไรผู้ชายคืออะไรการให้ความหมายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน กรุงเทพ บางคนให้ความหมายยังไง นรกคนให้ความหมายยังไงเนี่ยการให้ความหมายที่อาจจะเหมือนมั่งไม่เหมือนมั่งก็แล้วแต่ นี้ไปที่วิบาก แต่ละคนที่เจออะไรหนัก ก็จะเอาความหมายบวกกับวิบากตัวเองเนาะเราก็จะเห็นสภาพนั้น หรือว่า คนที่อธิบาย พยายามอธิบายตัวเองให้อื่นฟังเพื่อให้อื่นเข้าใจตัวเองเราก็เข้าใจ ว่าคนประเภทนั้นนี่เป็นวิชาที่สนุกมากนะ การเรียนรู้อารมณ์ของเราเองอ่ะ ขั้นแรกตัวเรารู้แล้วเราก็รู้คนอื่นด้วย พอรู้คนอื่นด้วยการเข้าหาเข้าถึงการ คอนเนคการสื่อสารก็จะง่ายขึ้น ก็เป็นพื้นที่แห่งสันติภาพ ถ้าเรารู้จักสมานฉันท์รู้จักให้อภัย ให้เขาเหมือนให้ตัวเองอ่ะมันก็จะตีไปตีกลับเหมือน table tennis เนาะ ก็ กว้างไปเท่าไหร่ก็กลับมาที่เดิม <laughs> เหมือนนะคะเรียกว่ามุมเมอแรงใช่ไหม สภาพจิตหรืออารมณ์หรือว่า action ที่เราแสดงออกไปแล้วว่าพอตีกลับมาเนี่ย ทุกคนให้ความหมายที่ต่างกันเราเข้าใจในความหมายที่เขาตอบโต้หรือว่าแสดงออกหรือว่าพูดถึงหรือว่า อะไรก็ตามเนี่ยอันนี้คือขั้นกลางเนอะ ถ้าขั้นละเอียดเนี่ยบางคนจับกระแสละเอียดเนี่ยแค่คิดก็จะได้คำตอบของคนนั้นกลับมา ในภูมิฐานจิตที่ไล่เลี่ยเท่ากันเขาเรียกว่าโทรจิตงั้นก็ได้ จะมีคลื่นนั่นแหละแต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตลอดนะบางทีก็เป็นความคิดของเราที่เราคิดแทนเขาแล้วก็ให้ความหมายแทนเขาก็เป็นไปได้ อันนี้คือนัยยะต่างๆที่เราสามารถเข้าไปเรียนรู้สภาพนามและรูปที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะว่าทุกอย่างถ้าเราเห็นสภาพ เกิด ขึ้น เบื้องต้นตั้งอยู่ท่ามกลางแล้วก็แตกสลายในที่สุดเนอะ ถ้าจิตละเอียดเนอะกับอาจารย์จันนิท่านเห็น การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ว่าเห็นละเอียดลงไปอีกก็จะเห็นการเกิดดับของรูปของนามของแต่ละขั้น ที่มันซ้อนเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนให้เดินจงกรมอ่ะ 6ระยะอุ้ยเดินทำไม6ระยะแค่ขวา ขวายังหนอซ้ายยังหนอยังตามไม่ทันเลย6ระยะนี่ทำไม มันช่างยากเย็นเหลือเกินเนี่ยใช่ไหมเหมือนทานข้าวแล้วตักข้าวมา1คำ เคี้ยวให้ได้50ครั้งแล้วค่อยกลืนอุ้ยเป็นไปได้ยังไงก็จิตมันเรียกตัณหาเนอะมันอยากจะกลืนอยากจะเร็ว มันอยากจะรีบจะเอาเยอะๆเห็นไหมเราให้เห็นอารมณ์ที่มันแทรกขึ้นมาในการกินในการอยู่ในการใช้อะไรต่างๆเนี่ยคือว่าเราอาศัย feeling ดูความรู้สึกเรานี้แหละเราจะได้จับใจหาความรู้สึกหาความ ต้องการ ว่าเราเป็นอะไรเราอยู่ตรงไหนเราทำอะไรเรา รู้สึกตัวไหมมีชอบชังเฉยหรือว่าเราอยู่ฝ่ายไหนมาก หรือว่าอะไรเวลาใครพูดปุ๊บรู้สึกโกรธอย่างเดียวจะเอาเรื่องเขาอย่างเดียวเพราะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกได้ สวัสดีค่ะลุงส้ม
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่อเท่จังเลยนะลุงส้มส้มนี่น่ากินนะ เพราะมันหวานมีวิตามินซีสูงแล้วก็ มีภูมิต้านทานไม่ให้เกิดหวัดใช่ไหมคะ
<laughs> โอ้ยตัวลอยแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ
ลุงส้มเป็นคนที่ไหนทำอะไรแล้วก็เพิ่งเห็นเนอะก็เล่าประวัติความเป็นมาให้เพื่อนๆรู้จักหน่อย นะคะ
โอ้เอาอย่างนั้นได้เหรอ เอาคร่าวๆว่าเป็นคนเสื้อแดงแล้วกันครับตั้งแต่เมื่อ20 ปีที่แล้ววันนี้ก็ยังยืนอยู่จุดเดิมครับประมาณนั้นครับ
ก็ไม่เป็นไรเป็นอะไรก็ได้แต่ว่ามีธรรมะคุ้มครองใจอ่ะคนนั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
ครับผมครับผมคือธรรมะเนี่ย เราจะขั้นสูงขนาดไหนก็แล้วแต่ลุงส้มคิดว่าลุงส้มทำอยู่อย่างเดียวคือไม่โกหกตัวเองครับ ไม่โกหกตัวเองทำอยู่บนความเป็นจริงทุกอย่างเลยครับประมาณนั้นธรรมะของลุงส้มโอเคครับ
ผมจะแบ่งเสื้อลายดอกให้ลุงส้มไปใส่สักตัวหนึ่ง จะได้มีสีสันที่ ไปได้ทุกสีครับ ขอบคุณครับ
โอเคเชิญคุยครับเดี๋ยวลุงส้มฟังก่อนนะเผื่อมีอะไรถามอยากรู้ก็จะถามครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะลุงส้ม เชิญตาวินัยค่ะเป็นไงตอนนี้แข็งแรง ดี
โอ้พี่ ก็ล้มล้มลุกหงิกหงิกงองอล้มล้มลุกลุก
ไปเที่ยวไหนบ้าง
ต้องพยายามตั้งตัวให้ตรง ถ้ายืนไม่ดีแล้ว ยืนแล้วก้นกระแทกบนที่นอนลงมา <laughs> ยังดีพยายามให้ล้มลงบนที่นอนนะจะได้ไม่เจ็บตัว แต่ก็ดีครับ
อ๋อมันฟูกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ชีวิต มัน ชีวิตของจริงครับ แต่ก็เป็นมายามานาน ก็เรารื่นเริงมาตั้ง70กว่าปี และแค่2-3 ปีที่เราจะทุกข์บ้างก็ไม่ขาดทุนครับ ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมเลยที่เห็นสภาพนี้เป็นสภาพธรรมเนาะ ตอนนี้แหละจะเป็นตัวเบิกความรู้ยิ่งเห็นจริงในจิตเราเนาะบางคนนะโทษ เขาเรียกโชคดีที่ได้ป่วยไข้เพราะการป่วยไข้แต่ละครั้งอะ ทำให้เรามีข้อคิด มีความรู้สึกตัวมีความ เข้าใจผู้คนมากขึ้นเพราะว่าเมื่อเราเข้าใจตัวเราเองแล้วเราก็เข้าใจผู้อื่นได้ด้วยค่ะ วินัยก็ฝึกเขาเรียกว่าสัมปชัญญะปัปพะให้ละเอียดเยอะรู้ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดเนาะรู้ทุกขณะไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนก้มเงยเหลียวซ้ายแลขวาลืมตาอ้าปากกระพริบตาจะพูดจะนิ่งอะรู้ทุกขณะรู้ไปเรื่อยๆรู้ไม่ต้องแบบใช้ชีวิตที่เร็วเอา slow life ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เห็นแล้วเราจะเห็นความที่ว่า เร่งรีบรีบร้อนจะเอาให้เสร็จเอาให้ไวเอาให้ได้อย่างเงี้ยเราจะเห็นไอ้ตัวตัณหาที่มันดึงเราดึงหน้าดึงหลังดึงข้างๆเนาะพอเราเข้าไปเห็นตรงนั้นแล้วเราก็ ต้องแบบเหมือน เข้าไปเห็นความเกิดดับด้วย แล้วมียังไงก็มาคุยกันดีไหมลองไปทำการบ้านมา แล้ว หัด เขาเรียกว่า บริหารกายเนาะ แบบเขาเรียกว่าถ้ามือเนี่ยกำปล่อยกำปล่อยเนี่ยเรียกว่าแฝงแขนนะแฝงแขน คนป่วยเนี่ยประมาณสัก 5,000 ครั้ง แฝงหน้าแฝงหลัง แล้วเราก็กำหนดสติปัฏฐานสี่ไปด้วยเนาะ เห็นการเคลื่อนไหวมือไปมือกลับมือไปมือกลับอะแล้วสติจิตมันจะอยู่กับตัวพออยู่กับตัวนานๆน่ะเราจิตจะนิ่งจะเนียนแล้วมันจะอยู่กับความรู้สึกที่วิ่งตัวนามตัว มิติที่ลึกซึ้งมากขึ้นเนาะตรงนั้นน่ะก็สังเกตให้มีให้เป็นเนาะ พอเราออกไปข้างนอกเนี่ยจิตเราหยาบเพราะว่าเราต้องภาษาด้านนอกเห็นรูปฟังเสียงนู่นนี่นั่นน่ะ ตรงนี้เขาเรียกเป็นโอลาลิกรูปรูปหยาบรูปหยาบเนี่ยก็จะเข้าสติปัฏฐานสี่ได้ยากแต่ว่าพอเราเห็นรูปเนี้ยบ่อยๆมันจะเป็นสุขุมรูปพอสุขุมรูปปุ๊บเนี่ยจิตมันจะเข้าถึงในสภาพธรรมอ่ะได้ยินเสียงก็แยกเสียงได้ด้วยเสียงใครผู้หญิงผู้ชาย เบาอ่อนละเอียด มีสิ่งแทรกอะไรบ้างนี่อะไรเงี้ยหรือว่าเห็นภาพมันก็แยกได้เห็นอะไรก็แยกได้มันแยกได้หมดเลยอ่ะพอแยกหมดปุ๊บแต่สิ่งที่เห็นก็ไม่ใช่เรานะเป็นการที่เข้าไปเรียนรู้ปล่อยวางแล้วเข้าใจก็ถึงแล้วก็วางมันไว้เรื่อยๆนี่ใครจะพูดใครอะไรในจุดหนึ่งที่เราสื่อสารก็สื่อสารไป แต่ถ้าเราไม่ได้สื่อสารคือว่าเป็น background เนาะ เราก็เห็นว่าเขาเป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อน ให้เราไม่หลับเนาะ ไม่ว่าเสียงดังเสียงระเบิดเสียงนู่นเสียงนี่ก็เป็นเพื่อนเราทำให้เราตื่นรู้พอเราตื่นรู้ได้บ่อยๆอ่ะ เราก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราก็เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจมากขึ้นอ่ะเราจะไม่ก่อเวรสร้างกรรมเราจะอภัยเราจะ อดโทษเราก็จะ ทำสิ่งที่ดีเนอะทางกายวาจาจิตอ่ะเราทำอะไรไม่ได้พูดดีๆพูดให้คนเขา สบายใจอ่ะเราก็ไม่อดตายแล้วใช่ไหมบางคนแบบนี้แบบไม่ที่รักใครอยู่กับสำนักแม่ชีสำนักอะไรหลายๆอย่างเนอะแล้วเขาเข้าเราก็รู้ว่าบางคนเข้ามาเนี่ยด้วยความทุกข์แล้วก็หม่อมไม่ลูกก็ไม่เอาบ้านคนนู้นคนนี้ก็รับไม่ได้เพื่อนก็เกลียดอย่างเงี้ยแล้ว ต้องเข้ามาสังคายนานิสัยไงว่าคุณนิสัยเสียอะไรบ้างคุณต้องฝึกยังไงทำให้คนเขายอมรับทำไงให้คนเขาเข้าถึงทำไงให้คนเขาเรียกว่าเห็นใจแล้วก็ พอใจที่จะมาพูดด้วยอ่ะเห็นไหมก็ต้องสร้างคุณสมบัติขึ้นมาเพื่อเป็นคนดีของสังคมเพื่อเป็นคนน่ารักของครอบครัวของ เพื่อน เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินเนี้ยเราก็ต้องสร้างจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมขึ้นมาแม้จะเป็นสิ่งหยาบๆแต่ว่าเขาทำตรงนี้แล้วเขาต่อยอดอย่างอื่นได้ง่าย ถ้าไม่มีตรงนี้นะ ไปทำละเอียดเลยเขารับไม่ได้นะ มันไม่มีที่เกาะมันไม่มีหลักฐานบางคนบอกว่ากระโดดเข้านิพพานเลยอะไรเงี้ยมันเป็นความฝันแต่ว่าความเป็นจริงอะฐานศีลก็ยังไม่ครบอะพอไม่ครบเนี่ยจิตมันไม่ตั้งมั่นนะ เหมือนถ้าท่านทำผิดอะไรสักอย่างท่านจะรู้สึกได้ว่าจิตท่านจะวิ่งไปที่ความผิด วิ่งไป ที่ผู้คนว่าใครจะว่าอะไรเราเขารู้หรือเปล่าว่าเราทำนั้นเปล่ารู้นั่นเปล่าเนี่ยมันจะเพ่งไปด้านนอกมันจะไม่กลับมาอยู่ด้านในแต่ถ้าศีลเราสะอาด มันจะไม่ระแวงไม่เคลือบแคลงสงสัยจะเดินจิตด้านใน ได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นของฝากวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับ ฟังแล้วก็มีคติที่สมบูรณ์แบบ ก็ผมก็รื่นเริง จาก 70 ปีที่แล้วมาก็เบิกบานแข็งแรงเต็มที่มาแล้ว แล้วพอ 70 ปีให้หลังนี่เป็นช่วงเวลาที่เขาแถมให้เราอยู่ เพราะฉะนั้นต้องประคับประคอง ที่จะหลุดล่วงไปง่ายๆ ถ้าเราไม่ระมัดระวัง เพราะการแข็งแรงของเรานี่ผ่านไปแล้ว เราก็มาเริ่มหัดเดินต่อแตะใหม่ เป็นเด็กหัดเดินใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็ใหม่ในโลกใหม่ในโลกหลังจาก 70 ปีนี้เราต้องประคับประคอง และอยู่เพื่อธรรมะเราก็ทำคิดว่าจะต้องมีอายุที่ยืนยาว เราจะอยู่เพื่อเอาสิ่งดีๆ สิ่งธรรมะในกลุ่มสันติเมธีธรรมนี้ไปเผยแผ่ให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่า นี่แหละ เป็นธรรมะ แบบแผนปัจจุบัน โลกุตระโลกิยะ แผนปัจจุบันมีครบครันที่อยู่ในนี้ครับ ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยตาวินัย
สาธุสาธุ
ตาวินัย สาธุ มาทีหลังแต่ว่า advance มากกว่าคนอื่นเนอะถ้าเรา ตั้งใจที่จะทำจริงๆเนอะ เพราะว่าขั้นแรกอ่ะบางครั้งเราก็ back the baby เรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งทำเหมือนเด็กอ่ะ มันจะรู้สึกว่าสบายใจไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อันที่สองก็ back the basic คือ basic คนทั่วไปทำอะไรทำแบบนั้น แต่เราก็ตื่นรู้ในตรงนั้นเนาะ แล้วอีกอันคือ back the natural คือกลับไปสู่ธรรมชาติของจริงของแท้ที่เป็นอยู่ สังเกตตรงนั้นจิตเราจะละเอียดขอบคุณค่ะ สาธุเชิญท่านอื่นค่ะ